Corner. This fighter is 29 years of age, stands 180 centimeters tall, with a professional fight record of 67 fights, 48 wins, and 4 draws. Representing Finland and Thailand, please give it up for Pokbil Fairtex!
หนุ่มไทยครับหนองบัวลำพูครับแต่ไปเติบโตที่ฟินแลนด์ครับตามคุณแม่ไปตั้งแต่เด็กครับ จนได้สัญชาติฟินแลนด์ครับพ็อกบิลแฟร์เทคครับ วัย 29 ปี 180 เซนติเมตรครับ
นักชกมุมน้ำเงินครับพอกบิลแฟ
วันนั้นนี่ชกแบบ 5 ยกครับในพิกัด
เท็ ก
155 ปอนด์ครับ
และสำหรับนักมวยจากมุมแดงครับ อายุ 20 ปีจากลำปางประเทศไทย สูง 178 เซนติเมตรชกมาแล้ว 65 ไฟต์ชนะ 42 และเสมอ 2 ครั้งขอเชิญทุกท่านพบกับมังรอน ลูกพ่อพญาเสือ from Thailand.
เจ้าหมาพยศจากเมืองลำปางครับ บังรอนลูกพ่อพระยาเสือ วัย 20 ปีนะครับ สูง 178 เซนติเมตร โอ้วันนี้มาเจอกับมวยรุ่นพี่นะครับ
And in the red corner, Bangron from Thailand.
วันนี้น้องจะกลัวพี่หรือเปล่าครับเดี๋ยวไปตามดูกันเลย
อ่ะข้อมูลครับ20 กับ 29 ครับต่างกัน 9 ปี 178 กับ 180 ใกล้เคียงครับ โอ้พ็อกบิลนี้ไม่ธรรมดานะครับดีกรีแชมป์มวยไทยของฟินแลนด์แถบสแกนดิเนเวียนนี่ถือว่าแหมแกร่งเลยครับ ส่วนบังรอนนี่แข้งครับมาเลยครับแข้งจากลำปาง
พ็อกบิลนี่ไปเติบโตอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะครับแต่ว่าเป็นคนไทย 100%
ก็บ้านเกิดอยู่หนองบัวลำพูแล้วครับ กลับมาเมืองไทยนี่ก็ซ้อมค่ายใหญ่แฟร์เทคเลยครับแม่ มุ่งมั่นเลยครับหวังถึงแชมป์มวยไทยเลยครับเวทีมาตรฐานครับสำหรับพ็อกบิล
แต่โจทย์วันนี้ก็คือต้องผ่านบังรอนไปก่อนนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้โหปกตินี่มวยไทย5 ยกนี่ยกแรกนี่ ก็ยังคลำทิศคลำทางแต่คู่นี้นี่ซัดกันเลยครับ โอ้ โอ้
อ้าวลื่นครับ แหมก็กลัวคนดูนี่จะเสียอารมณ์เลยครับเพราะฉะนั้นใส่กันแรงๆเลย
แม่ โอ้ซัดกันตั้งแต่หัววันเลยครับดูครับ นี่ครับหวดแข้งหนักๆใส่กันแล้ว พ็อกบิลนี่ซ้ายครับบังรอนขวา
โอ้โห ขวานายหรือว่าซ้ายเราครับวันนี้ ใครจะออกได้เข้าเป้าออกได้ชัดเจนจัดแจ้งมากกว่า สับล่างแรงครับบังรอนพ็อกบิลเอาคืนทันที
แม่ได้ยินชื่อแกครั้งแรกนี่ก็แปลกใจอยู่ครับ ที่ไหนได้หนุ่มไทยเราเองครับ สำหรับพ็อกบิล
ต่อยได้2การนะครับพ็อกบิลครับ
โอ้ยแต่แข้งขวาบังรอนนี่ แต่เด็กคนนี้นี่อายุ20เท่านั้นเองครับเส้นทางยังอีกยาวไกลมากครับ และตัวใหญ่นี่ เส้นทางน่าจะ โอ้เปิดกว้างเลยครับ
มาเลยครับแข้งซ้ายของพ็อกบิล ขยับเปลี่ยนการไปเรื่อยเลยครับ แต่บังรอนตอนนี้ไม่สนครับ เปิดฉากเข้ามาโอ้โหอัดเลย
โอ้ลากมาตั้งแต่ลำปางนู่นนะครับแข้งของแก เอ้าวงในก็ พอเป็นทั้งคู่ครับ
ถือว่าเป็นยกแรกของมวยไทยที่ต่อยกันใช้ได้เลยครับคู่นี้ไม่มีประหยัดอาวุธโอ้ยฮุกซ้ายเข้าลำตัว ยังเฉยๆนะครับ บังรอน
โอ้ แข้งซ้ายดีครับพ็อกบิวโอ้ยขวาหลุดไปครับ โอ้กะกะหวดทิ้งทั้งตัวเลยครับบังรอน โอ้หวดขวาดีครับ
โอ้ทำลายทายทักไว้เลยครับคู่นี้ยก2 3 4นี่น่าจะไฟลุกแล้วครับ
<laughs> เปิดมาขนาดนี้ร้อนแรงตั้งแต่เริ่มเลยครับ
โอ้เฮดขวายังไม่โดนนะครับพ็อกบิล จิ้มลำตัว แข้งขวาของบังรอนนี่ก็ออกอยู่ตลอดนะครับ
สลับการแล้วครับพ็อกบิว เปลี่ยนมาเป็นซ้ายอีกแล้วครับ โอ้ผ่านยกแรกครับ นี่ครับหนุ่มจากลำปางส่วนนี้หนุ่มหนองบัวลำพูโตฟินแลนด์ครับดูภาพช้าครับ
ถือว่าถูกคู่เลยนะครับคู่นี้อาวุธนี่ออกได้แรงพอกันครับ ต่างกันแค่เป็นมวยซ้ายกับมวยขวาแต่ว่าสไตล์การชกนี่ใกล้เคียงกันครับ
โอ้แข้งขวาแต่ละแข้งนี่แกเน้นๆทั้งนั้นเลยนะครับบังรอน
พยายามจะจิ้มลำตัวนะครับแต่ว่าเจอแข้งขวาของบังรอน
ชื่อบังรอนนี่แกไม่ได้มีเชื้อสายมุสลิมอะไรนะครับ <laughs> ก็มาจากบักร้อนนะครับ
มีซ้ายสกัดตลอดนะครับพ็อกบิล
แต่ขวาบังรอนก็มาเรื่อยๆครับ โอ้เป็นสงครามแข้งเลยครับ มัดในตีได้ไหม
โอ้ดูเทคนิคการไล่แขนการล็อกแขนครับ นี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมวยไทยเลย
โอ้จิ้มขวาดีครับพ็อกบิล โอ้ตีหน้าขาบังรอน
ปักศอกไม่โดนนะครับบังรอน
โอ้ยตัดลำตัวซ้ายของพ็อกบิลครับ
เริ่มจะชวนทะเลาะวงในเลยนะครับบังรอนพ็อกบิลเอาด้วยไหม แต่งตัวนานครับ ขวาไม่ถึง เปิดเกมเดินเลยครับ บังรอน แต่พ็อกบิลไม่ตกใจ
แข้งซ้ายดีครับ โอ้ยเสียบเข่าของบังรอน เด้งตีใช้ได้เลยครับโอ้สามทีนี้เห็นครับ
วงในพ็อกบิลนี่ก็สู้นะครับ จิ้มลำตัวอีกแล้วโอ้โหเจอแข้งขวาอัดไปเต็มๆ แต่แกไปเปลี่ยนการ์ดบ่อยดูเหมือนว่าแกจะงงตัวเองด้วยนะครับพ็อกบิล
จะสับสนตัวเองเอาอะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปครับ ว่าคู่ต่อสู้นี่ยังไงก็จ้องขวาแล้วบังรอน โอ้หมัดอัปคัต
โอ้โหพยายามงัดศอก คือบังรอนเนี่ยไม่งงอยู่แล้วนะครับ เตรียมรับมาอยู่แล้วครับโอ้โหต่อยมวยมาก็ไม่ใช่น้อยนะครับ 50-60 ไฟต์นะครับเจอมาหมดแล้ว
อายุแค่20เท่านั้นเองครับแหมประสบการณ์นี่ เพียบเลยครับ
เนี่ยแกเวลาแกยืนเอา ซ้ายออกนี่แกต่อยเหมือนไม่ค่อยเป็นธรรมชาติครับแต่ว่าถ้าเป็น มวยเอาขวาออกนี่ดูเหมือนว่าจะลื่นไหลกว่าเยอะ ฟันศอกขวา แหมบังรอนก็ไม่สนเลยครับว่างตรงไหนก็หวดนะครับซ้ายหรือขวาก็ได้
โอ้ตีได้ครับพ็อกบิล โอ้เด้งตีได้ดีครับอ่ะ
โอ้โหหวดซ้ายเต็มๆล็อกได้ตี
แต่ลักษณะของการกาดซ้ายของพ็อกบิลเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่มวยซ้ายธรรมชาตินะครับ มันเหมือนกับการเป็นซ้ายที่ฝึกซ้อมครับ
เดี๋ยวเขาเรียกว่าซ้ายดัดนะครับแบบนี้ ผ่านยก2ครับ
ก็เพื่อให้ความหลากหลายนะครับซ้ายดัดแบบนี้ครับ ดูภาพช้าอีกทีครับ
โอ้โหเสียบยัดไส้ครับลูกนี้เต็มๆ
เอาคืนครับแม่โอ้โหเราคืนนี่เบิ้ลเลยครับ แม่เตะหลุดก็โดนหมัดครับบังรอน เนี่ยครับจิ้มซ้ายดีครับพ็อกบิล คือถ้าลักษณะที่เป็นมวยซ้ายธรรมชาติเนี่ยแกจะจดซ้ายเป็นหลักนะครับ แต่พ็อกบิลนี่ดูเหมือนพยายามจะจดซ้ายแล้วแกออกขวาได้ดีกว่าครับ
ดูเกมกันต่อนะครับยก3ครับเดินเบียดเข้าหาตั้งแต่ต้นยกนะครับพ็อกบิลเอาเตะกวาดล้มลงไป
ยิ้มเขินครับบังรอน
เนี่ยไปชะงักเลยครับ เตะตัดล้มอีกแล้ว
เปลืองแรงนะครับแบบนี้ครับ มาอีกแล้วครับพ็อกบิล ทีมงานก็บอกซ้ายยาวๆครับ ตามสั่งเลยครับ
บังรอนวันนี้อาจจะเหนื่อยนะครับจับจังหวะยากเหลือเกิน แข่งของพ็อกบิลนี่ก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ เดินเบียดเข้าไปอีกแล้วแต่ว่าโอ้โหอาวุธ ยังหาจังหวะไม่ได้รัดในพ็อกบิลชิงตีก่อนล็อกก่อนเลยครับ
โอ้ ชุดนี้ทำได้ดีเลยครับพ็อกบิลครับ โอ้บังรอนดูจะช้าลงไปหรือเปล่าครับ โอ้แข้งหายไปไหนอะครับบังรอน
แข้งขวา2ยกแรกนี้ดีนะครับแต่ว่ายกนี้อาจจะออกน้อยไปหน่อย
โดนศอกขวาเข้าไปอีกครับเอา ไอ้ยกนี้นี่เตะไปทีเดียวเองครับ
พ็อกบิลนี่ก็วนไปรอบๆครับ ซ้ายบ้างขวาบ้าง
โอ้เตะหลุดครับแม่ อ่ะ แม่แกง้างแต่แกไม่ออกสักทีครับบังรอน
อาจจะเกร็งเลยครับ
โอ้โห อ๋อโดนเข่ามีอาการครับป๊อกบิว โอ้บังรอนได้ใจเลยครับ อ่ะฝืนตัวแล้วครับเร็วมากครับ
โอ้โหไม่ฉวยโอกาสนะครับบังรอน
ช้าไปหน่อยครับ
ดูเหมือนว่าแม่จะเกร็งไปนิดๆครับยกนี้
จะบอกว่าเกรงรุ่นพี่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวครับ
ดูเหมือนว่าน่าจะตั้งใจมากเลยครับขยับไปครับเอ้ย
โอ้ยพุ่งไปชนเข่าครับ
โอ้โหถ้าเดินเข้าหาแบบนี้พ็อกบิลนี่ต่อยสบายเลยครับอ้าวมีมาแล้วครับเข่า
อ๋อดวลกันครับอ่ะ
ยัดใส่เน้นๆครับบังรอน วงในทำได้ดีนะครับถ้าจับได้
พ็อกบิวเปลี่ยนเป็นหมัดบ้างครับอ่ะ ขึ้นบนสลับล่าง หวดแข้งซ้ายโอ้นิ่งอีกแล้วครับบังรอน
โอ้โห
อ่ะแข้งซ้ายมาบ้างครับ โอ้โหได้ทีนี่มาเตะเป็นชุดเลยครับ
เอาบัดซ้ายได้ครับบังรอน ทางด้านของพ็อกบิลครับ แต่ถ้าซ้ายแกนี่เป็นซ้ายผ่านตลอดจริงๆครับหมดยกครับ
เอาครับผ่านไปแล้วครับ3ยกครับเกมยัง
ขับเคี่ยวกันมาแล้วนะครับ3ยกครับ ก็ยังดูโอ้โหก้ำกึ่งคู่คี่สูสีครับได้คนละทีดีคนละอย่างไปดูไฮไลท์กันเลยครับยก3ปักเข่าเข้าไป นี่มาแก้ด้วยศอกนะครับพ็อกบิล นี่ครับโอ้โหโดนแล้วถอยกลูดเลยนะครับ
มีอาการนะครับ
แต่มันเป็นช่วงจังหวะแค่แวบเดียวจริงๆ
เดี๋ยว เห็นชัดเลยครับ <laughs> พ็อกบิลครับสะดุ้งครับ อ่ะลุยต่อยกที่4ครับ
ดูกันยาวๆครับคู่นี้ พอตามคาดนะครับแหมไฟมันจะลุก2 3 4เลยครับ เดินเข้ามาแล้วครับบังรอน แหมซ้ายดูเหมือนว่าจะ ออกน้อยไปนิดนึงครับแข้งหน้า
ขวาหลุดไปอีกครับ เจ็บขาหรือเปล่าครับบางรอนแข้งขวานี่ไม่ค่อยออกแล้วครับช่วงหลังๆครับ จะเปลี่ยนเป็นซ้ายหน้าแทนครับ เตะก็ติดบังอีก
ไม่อย่างนั้นต้องแก้เกมด้วยการมัดในนะครับแล้วไปลุ้นวงในเอาแต่โอ้โหปัญหามันก็คือยังคว้าตัวบังรอนไม่ได้เอามาแล้วครับคว้าตัวของพ็อกบิลไม่ได้นะครับ ตีแล้ว
อ่ะพ็อกบิลก็ตีแบบเหน็บๆคืนครับ โอ
โอ้โห
้ ย โอ้หน้าหงายครับเจออัปเปอร์คัตเข้าไป
แม่ลูกปากป้อยๆเลยครับมาแล้วครับแข้งซ้ายของพ็อกบิล
โอ้ใช้หมัดได้ดีครับพ็อกบิล อ่ะเล็งแล้วครับเตรียมอัปเปอร์คัตอีกแล้วครับ เขี่ยขาหน้าทำให้เสียจังหวะก่อน
มัดในครับ โอ้โหแล้ว ยังหาจังหวะตีไม่ได้เลยครับ แฟนของบังรอนนี่ก็โอ้โหน่าจะลุ้นน่าจะบิดตามเลยครับช่วงจังหวะล็อกใน ขยับมาแข้งซ้ายมาแล้วครับพ็อกบิล โอ้โหยิ่งเกมเดินเข้ามาแบบนี้นี่พ็อกบิลพลิ้วสบายเลยครับ
โอ้โหเตะโอ้โดนหมัดอีกครับเตะติดบังโอ้เข่าสวยครับ โอ้เบียดกันแบบสูสีจริงๆครับคู่นี้ครับ4 ยกนี่ยังดูไม่ออกครับว่าใคร นำอยู่ครับ
ล็อกมาได้ครับลากมา บังรอนตี โอ้ต้องตีให้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้พ็อกบิลก็สู้เหลือเกิน แม่สู้กันได้สนุกจริงๆครับคู่นี้ ผลัดกันโดนเลยครับแข้งซ้ายมาโดนเกี่ยวไว้
โอ้ แหมซัดกันแหลกเลยครับอ่ะเดินต่อยหน่อยครับพ็อกบิว แข่งซ้ายจิ้มซ้ายครับโอ้มาเป็นไม้คู่อีกแล้วครับ โอ้บังรอนนิ่งไปหรือเปล่าครับ โอ้ดูจะ ช้าดูจะหายใจยาวครับบังรอน โอ้เลือกเลยครับพ็อกบิว
โอ้โหแข้งขวามาครับ
อ่ะยังมีพิษสงอยู่ครับ โอ้ยโดนหมัด
นี่ต้องมาแบบนี้บ้างนะครับบังรอนครับ
ต้องขู่ต้องปรามพ็อกบิลครับอาวุธต้องมีครับ
เข้ามาแข้งซ้ายครับ
นี่แหละครับ ก็ซ้ายคืนครับอ่ะ
หมดยกซะก่อน
โอ้โหสูสีครับ ยังเบียดกันอยู่ใกล้เคียงครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับ
โอ้โหเรียกว่าได้เหงื่อได้เหนื่อยกันทั้งคู่นะครับ วงในครับ
ก้าวเสียบลูกนี้สวยครับของพ็อกบิลครับ นี่เด้งตีอีกทีหนึ่งนี่หมัดอัปเปอร์คัตครับโอ้ย เล่นเอาหน้าหงายไปเลยครับ
ดูกันอีกมุมหนึ่งครับ หมัดขวา แข้งซ้ายเจอเกี่ยวไว้ ยกสุดท้ายครับ ก็4ยกที่ผ่านมาก็
โอ้ย โดน
ก้ำกึ่งคู่คี่สูสีกันจริงๆครับ
อ่ะ โอ้พอยก5นี่ยังเดินอยู่เลยนะครับพ็อกบิลครับอ่ะ สับขวาไปก่อน หัวซ้ายตามด้วยหมัดซ้ายครับ
ชิงเดินเข้าหาเลยครับพ็อกบิลครับ
โอ้ยังหวดอยู่ครับบังรอนดูแข้งจะ ช้าไปครับ
ไม่กลัวแล้วครับตอนนี้พ็อกบิลครับเดินหน้าเข้ามา บังรอนหวดแข้งซ้าย โอ้หายใจยาวครับ บังรอนหายใจค่อนข้างแรง พ็อกบิลฮุกซ้ายลำตัวครับอัปเปอร์คัตมาอีกแล้วโอ้โหโดนหมัดชุด แต่ว่าเตะคืนได้ทีเดียวครับ จับจังหวะได้เลยครับพ็อกบิลครับ มีทั้งหมัดมีทั้งแข้งเลยครับมันทำให้ บังรอนนี่ค่อนข้างพะวงเลยครับ
บังรอนก็ยังโต้แข้งขวาอยู่ครับ โอ้แข้งเหมือนจะยกช้าไปครับ เหมือนจะยกไม่ขึ้นเลยครับบังรอน
โอ้โหหมัดขวา
โอ้ยโดนหมัดอีก
ตี
โอ้โหดูโรยไปช้าไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับพ็อกบิล ได้ทีแล้วครับตอนนี้ครับ ถ้าบังรอนช้านี่พ็อกบิลขย้ำแน่ครับ
ยังติดบังเลยครับแข้งขวาหัวซ้ายครับพ็อกบิล เดินหน้าเข้าหาแล้วครับโอ้โหยกนี้ไม่กลัวแล้ว อาการของบังรอนนี่ก็โอ้โหดูเหมือนว่าจะโรยๆลงไปนะครับ ไม่ทราบว่าจะด้วยอาการบาดเจ็บด้วยหรือเปล่า ตอนนี้เลือกกันแล้วครับพ็อกบิล โอ้ยหัวซ้ายดี โอ้หายใจแรงครับบังรอน
โอ้ยโดนหมัดอีก
โอ้โห
อ่ะโอ้ยังมีทีเด็ดครับบังรอนแข้งซ้าย กลายเป็นแข้งซ้ายหน้าครับแข้งขวาหลักนี่ หายไปครับ
เดินต้อนเข้ามาแล้วครับพ็อกบิลครับหวดซ้ายโอ้จังหวะนี้มันขาดไปหมดเลยครับบังรอน ขวาที่ออกมาแต่ละครั้งก็ยังโอเคอยู่ครับ แม้ว่าจะออกน้อยไปนิดนึงโอ้ได้แล้วออกเลยครับ พ็อกบิล
โอ้การตัดสินนี้ต้องวัดใจกรรมการครับจะให้แบบไหนอะครับอ่ะยังมีแข้งซ้ายครับเอ้า
โอ้โหโดนเข็นล้มลงไปดูที่มุมนี่เฮตึมเฮตึมเลยครับ
<laughs> ก็ถูกใจครับ
หมดยกสุดท้ายโอ้โห้
โอ มั่นใจทั้งคู่ครับอ่ะต้องดูครับว่ากรรมการจะให้แบบไหนครับ
อยู่ที่ความเชื่อความชอบกรรมการเลยครับดูนี่หวดเข้าที่พับนอก นี่ครับไม้คู่นะครับ ต่อยบนเตะล่าง อัปเปอร์คัตและก็ซ้ายตรง ถือว่าเป็นลูกเก่งของพ็อกบิลเลยครับ ซ้ายลำตัว สับไปที่พับนอก ลูกนี้ซ้ายเข้าชายโครงเต็มๆ
หมัดนี้ไม่โดนนะครับ
และในคู่นี้นะครับ กรรมการทั้ง 3 ท่านให้คะแนน 48 ต่อ 47 ให้ผู้ชนะ for our winner from the
โอ้แล้วก็เป็นพ็อกบิลแฟร์เทคครับแหมหนุ่มฟินแลนด์เชื้อสายไทยครับหรือว่าหนุ่มไทยที่ไปโตที่ฟินแลนด์เนี่ยครับชนะคะแนนไปแบบสุดมันครับ